So lovely day, so lovely. A day with you, so lovely. Do, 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 do. Spell Lovelee.
โอ๊ยช็อตฟีล
สวัสดีครับ พบกับสาระความรู้ดีๆ ที่ไม่มีช็อต feel อย่างแน่นอน หากพูดถึงเครื่องดื่มยอดนิยม อย่างเช่นกาแฟ ชา น้ำอัดลมประเภทโคลาแล้วเราก็ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าสดชื่นตลอดทั้งวัน ซึ่งก็จะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญอยู่ในนั้น นั่นก็คือ Caffeine นั่นเอง นี่คือโครงสร้างทางเคมีของ Caffeine นะครับ ซึ่ง Caffeine จัดเป็นสารในกลุ่มอัลคาลอยด์ เมื่อร่างกายเราได้รับ Caffeine เข้าไปแล้ว Caffeine จะไปยับยั้งการทำงานของตัวรับชนิดหนึ่งในสมอง ที่มีชื่อว่า adenosine receptor นั่นเอง ทำให้สารอะดีโนซีนที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมานั้น ไม่สามารถเข้าไปกระตุ้นที่บริเวณดังกล่าวได้ ในกาแฟ 1 แก้ว จะมีปริมาณ Caffeine อยู่ที่ประมาณ 100 มิลลิกรัม และใน 1 วันเราไม่ควรได้รับ Caffeine เกิน 400 มิลลิกรัม หากได้รับมากเกินกว่านั้น อาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงตามมาก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น ไมเกรน นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย กล้ามเนื้อกระตุก รวมถึงอาการใจสั่นด้วยละ Caffeine พบได้มากในเมล็ดกาแฟ ใบชา เมล็ดโกโก้ และถั่วจากไม้ยืนต้น หรือ Tree Nuts บางชนิด นอกจากนี้ยังพบว่ามีการนำ Caffeine ไปใช้ในทางยา คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งของยารักษาอาการปวดศีรษะไมเกรน ในผลิตภัณฑ์แชมพูที่ผสมสาร Caffeine เพื่อช่วยลดผมขาดหลุดร่วง รวมทั้งผลิตภัณฑ์ลูกกลิ้งสำหรับทาใต้ตาที่ผสม Caffeine เพื่อช่วยลดรอยหมองคล้ำใต้ดวงตาอีกด้วย การที่จะได้มาซึ่งสาร Caffeine ที่บริสุทธิ์จำเป็นที่จะต้องนำมาผ่านกระบวนการสกัดก่อน ในตัวอย่างนี้จะนำถุงชามาต้มในน้ำร้อน แล้วนำมาตวงใส่อุปกรณ์ชนิดหนึ่ง เครื่องแก้วชนิดนี้เรียกว่า separatory funnel จากนั้นเราจะเติมตัวทำละลายอินทรีย์นั่นก็คือไดคลอโรมีเทนลงไป จากนั้นเราจะปิดฝาแล้วทำการเขย่าโดยใช้เทคนิค separatory funnel technique ซึ่งจะเป็นการสกัดแยกโดยทำให้ Caffeine ละลายเข้ามาอยู่ในชั้นของไดคลอโรมีเทน เราก็จะทำการเขย่าสลับกับการเปิด stopcock เพื่อลดแรงดันไอที่อยู่ภายใน ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ แล้วตั้งทิ้งไว้ให้สารสกัดแยกชั้น จากนั้นไขเอาชั้นไดคลอโรมีเทน ซึ่งอยู่ชั้นล่างออกมาใส่ภาชนะรองรับ เราจะทำการสกัดซ้ำอย่างน้อย 2 ครั้ง เพื่อให้ได้การสกัดที่สมบูรณ์ที่สุด จากนั้นเราจะทำการกำจัดน้ำที่ปะปนมาจากกระบวนการสกัดแยก โดยการเติมโซเดียมซัลเฟตแอนไฮดรัส นำไดคลอโรมีเทนที่ได้ไปกรอง แล้วนำไประเหยออก ของแข็งสีขาวที่ยังคงเหลืออยู่ นั่นก็คือ Caffeine บริสุทธิ์นั่นเอง ก่อนที่จะนำ Caffeine ที่เราสกัดได้ไปใช้ เราจำเป็นจะต้องตรวจวิเคราะห์หาปริมาณ หรือความบริสุทธิ์ของ Caffeine ก่อน ซึ่งเทคนิคที่ใช้จะมีค่อนข้างหลากหลาย อย่างในนี้จะยกตัวอย่างเทคนิคหนึ่งนั่นก็คือ UV Visible Spectrophotometry นั่นเอง โดยในการทดลองนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการวิเคราะห์หาปริมาณ Caffeine ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟกระป๋องพร้อมดื่ม ทำการปิเปตตัวอย่างกาแฟกระป๋องออกมา 2 มิลลิลิตร ด้วยเทคนิคที่ถูกต้อง ลงในขวดวัดปริมาตรขนาด 200 มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นจนครบ 200 มิลลิลิตร ก็จะได้สารละลายตัวอย่างที่พร้อมสำหรับนำไปวิเคราะห์ โดยคาดว่ามีปริมาณ Caffeine อยู่ที่ 6 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนั่นเอง นอกจากนี้ได้มีการเตรียมสารละลายตัวอย่างอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งจะต้องนำมาผ่านกระบวนการสกัดก่อน ดังนั้นจึงจะทำการทดลองโดยปิเปตตัวอย่างกาแฟกระป๋องมา 2 มิลลิลิตรเหมือนเดิม แต่ใส่ลงใน Separatory Funnel เติมน้ำกลั่น 50 มิลลิลิตรลงไปผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนถัดมาจะแตกต่างจากที่เคยเห็นเมื่อต้นคลิปนะครับ เราจะทำการปรับสภาพความเป็นกรดด่าง โดยการเติมสารละลาย 0.5 normal โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป 3 มิลลิลิตร เพื่อปรับ pH ของสารละลายให้มีความเป็นด่าง เราจะทำการวัดค่า pH ว่าได้ตามที่ต้องการหรือไม่ โดยทดสอบกับ pH Strip Test ถัดมาเราจะเริ่มกระบวนการสกัด โดยการเติมไดคลอโรมีเทนลงไปปริมาตร 50 มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็ใช้ Separatory Funnel Technique เขย่าให้สารทั้งสองชั้นผสมให้เข้ากัน แต่อย่าเขย่าแรงจนเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะไม่แยกชั้นกลับมา หลังจากนั้นก็ไขแยกชั้นไดคลอโรมีเทนเก็บไว้ใน Separatory Funnel อีกใบหนึ่งก่อน แล้วเราจะสกัดชั้นน้ำนี้ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง โดยใช้ไดคลอโรมีเทนอีก 50 มิลลิลิตรนั่นเอง และเช่นเคยนะครับ เราก็จะใช้ Separatory Funnel Technique ในการสกัดแยก แล้วจากนั้นเก็บรวบรวมสารสกัดในชั้นไดคลอโรมีเทน ไว้กับสารที่เราสกัดได้ในตอนแรก ในขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการสกัด เราจะทำการเปลี่ยน Caffeine ให้กลับมาอยู่ในรูปที่ละลายน้ำอีกครั้ง โดยการสกัดด้วย 0.1 normal hydrochloric acid โดยจะทำการสกัดทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งละ 50 มิลลิลิตร ขั้นตอนนี้สีของสารละลายจะใสทั้งคู่ ต้องสังเกตรอยแยกระหว่างทั้งสองชั้นดีๆนะครับ เราก็จะไขชั้นของไดคลอโรมีเทนออกมาใส่ในภาชนะรองรับ ในชั้นน้ำหรือชั้นกรด เราก็จะเทลงในขวดวัดปริมาตรขนาด 200 มิลลิลิตร จากนั้นรอบที่ 2 เราก็จะทำการเทไดคลอโรมีเทนลงไปใน Separatory Funnel เติมสารละลาย 0.1 normal hydrochloric acid ลงไป 50 มิลลิลิตร ทำเช่นนี้จนครบ 3 ครั้ง ก็จะถือว่าเป็นการสกัดที่สมบูรณ์ สุดท้ายเราจะปรับปริมาตรด้วยสารละลาย 0.1 normal hydrochloric acid จนครบ 200 มิลลิลิตร แล้วผสมให้เข้ากัน ก็จะได้สารละลายตัวอย่างที่พร้อมสำหรับการนำไปวิเคราะห์ เราก็จะทำการกลั้วคิวเวตด้วยสารละลายตัวอย่างที่เราต้องการวิเคราะห์ แล้วเติมให้มีปริมาตรอยู่ที่ประมาณเศษ3/4ของความสูงของคิวเวต เช็ดทำความสะอาดคิวเวตให้เรียบร้อย และเจ้าเครื่องมือที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือเครื่อง UV Visible Spectrophotometer นั่นเอง ซึ่งจะสามารถตรวจวัดค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายตัวอย่างที่เราต้องการวิเคราะห์ได้ เครื่องจะบันทึกค่าออกมาเป็น UV Spectrum รวมถึงค่าการดูดกลืนแสง ซึ่งก็จะสามารถนำไปคำนวณหาปริมาณของ Caffeine ได้ โดยใช้กราฟมาตรฐานนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีเทคนิคหรือวิธีการวิเคราะห์อื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจ แล้วเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ